สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตตัวฟลอริด้านะครับ ที่ผมได้มาเมื่อวันที่ 25 เดือน 7 นะครับ ก็คือเมื่อวันที่ 25 เดือนที่แล้วนี้นะครับ ตอนแรกผมรู้สึกกังวลมากนะครับ เพราะว่าตอนที่ได้มาเนี่ย มันก็เป็นหน่อมีใบดาบแบบนี้นะครับ ก็คืออยู่แค่นี้เอง ในขณะที่ต้นข้างหลังเห็นไหมครับ ต้นข้างหลังก็คือตัว ป่าหินอ่อนนะครับ มันแตกขึ้นมาแล้วอีก 3-4 ใบนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันแบบผิดปกติ แล้วก็เอ๊ะมันจะตายไหมจะรอดไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลย ดู แล้วก็สังเกตว่าเราจะทำยังไงกับมันดีนะครับ ผมอย่างแรกที่ผมทำเลยก็คือ รื้อราก แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นกระถางใส นะครับ ตอนที่ผมรื้อรากเนี่ยก็คือมันมีรากฝอย มาแล้วนะครับ แตกออกมาแล้ว ก็เลย รู้สึก ค่อยโล่งใจหน่อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยซื้อตัวกระถาง ที่เป็นกระถางพลาสติกใสแบบนี้มานะครับ เพื่อที่เราจะได้สังเกต ตัวรากมันได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องรื้ออีกนะครับ นั้นก็เป็นไปตามที่คิดครับนี่ครับ เราจะสังเกตเห็นรากเห็นไหมครับนี่ เห็นไหม เห็นไหมครับนะ นี่ครับ นี่ ราก หรือตรงจุดอื่นก็มีนี่ครับ เห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับ คืออย่างเงี้ยเราก็ดูได้ว่า มันไม่ตายแน่นอนถึงแม้มันจะยังไม่มีหลอดใหม่กลางออกมานะครับ ก็อยากจะมาแนะนำกับเพื่อนๆน้องๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่รากเห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถึงแม้ว่า ตัวเขาจะยังไม่แตกใบใหม่มาเนี่ยเราก็สบายใจได้ไม่ต้องกังวล นะครับเห็นไหม ซื้อมา <laughs> ยังไงเป็นแบบนั้นเลยนี่ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ต้องกังวลเรื่องตลาด เพราะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ วันนี้ที่ถ่ายคลิปอันนี้นะครับเป็นวันที่17เดือน8เพราะฉะนั้นวันนี้วันที่17นะครับรับมาวันที่25ก็วันนี้วันที่17รวมกันเป็น23วันแล้ว เนาะ23วันแล้วยังเหมือนเดิม ก็ กำลังจะมีไอตัว หนวดของ หลอดใหม่ขึ้นมาเนาะ นี่ครับ ก็ค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าเป็นสำหรับพันธุ์อื่นแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันโตเร็วมากเลย ถ้าเปรียบเทียบกันกับคือตัวหน่อที่มาพร้อมกันนะครับ ก็คือนี่ครับ ตัวป่าลายหินอ่อนนะฮะ อันนี้เป็นใบที่3หมายความว่าพอมาอยู่กับเราแล้วเนี่ย มันแตกขึ้นมาใหม่เป็นใบที่3ละ ใบที่แตกใหม่ใบที่3แต่ฟลอริด้ายังไม่มาเลยสักใบหลังจากได้มา เนาะ ก็มาอัปเดตให้ เพื่อนๆนะครับได้ สบายใจ <laughs> ไม่ต้องกังวลนะครับว่า มันจะรอดไหมนะครับ ก็แนะนำครับนี่แหละครับกระถางพลาสติกใสจะทำให้เราเนี่ยเห็นรากของต้นไม้ได้ง่ายๆนะครับ มันก็มีด้วยกันหลายไซส์นะ ตอนนี้ร้านต้นไม้ก็เอามาขายกันเยอะแล้วนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ นะก็จริงๆแล้วอันนี้เป็น อีกหน่อหนึ่งที่ทางสวนของผมมีจริงๆแล้วมีอีกต้นหนึ่งนะครับที่กำลังให้หน่อสำหรับคนที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามา คุยกันได้นะครับ ราคาไม่สูงนะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปด้วย กล้วยฟลอริด้าสายลุ้น <laughs> ลุ้นว่ามันจะรอดไหมแต่จริงๆตอนนี้มั่นใจแล้วครับว่ามันรอด เนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ